สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่ตลาดห้วยขวางนะคะ เราจะพามาตะลุยตลาดห้วยขวาง อันนี้ เป็นน้อง วันนี้พาน้องมาด้วยค่ะ น้องชื่อ
ชื่อสตาร์ครับ
หวานมากชื่อสองพยางค์ วันนี้เราจะพามาดูนะคะว่าตลาดห้วยขวางวันนี้เป็นอะไรบ้าง
ก็อยากแล้ว
มีอะไรบ้าง เป็นอะไรบ้างคือกูเป็นอะไร
เป็นอะไรเอ่ยหมายถึงว่าเป็นอะไรเอ่ยคือคนเป็นอะไรเอ่ย
พูดไม่ถูกหน่อยอ่ะ เฮ้ยวันนี้คนเยอะมาก ร้านนี้ฉันชอบมากินมากเมื่อก่อน ตอนที่เพื่อนฉันมาอยู่ห้อง
แค่ได้กินแค่ได้กินก็เลิศละ
รู้เลยว่า มักปลาร้าแห้งเวอร์
โอ้
ร้านอาหารยังไม่ตั้งกันเลยตอนนี้เรามากันประมาณเกือบสาม สี่สิบ ยังไม่มีอะไรตั้งเลย คือฉันนั่งกินเครปตรงนู้นอะ
เลยนะ
เมื่อกี้ฉันซื้อเครปมา แล้วฉันอะลืมจ่ายตังค์ คือฉันถือน้ำแก้วหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ถือเครป น่ากินมากกินหน่อยเดี๋ยวค่อยมาเก็บบิลสด ร้านนี้มีส้มตำให้ตำเองด้วยนะคะ หมูปิ้งกับไก่ปิ้งร้านนี้อร่อยมากค่ะ ร้านอยู่ตรงเยื้องๆพระพิฆเนศตรงนี้
น้ำอะไรจังเลยลูก
ตาลุกวาวเวอร์
เลิศ
เรากำลังเดินกลับกันแล้วนะคะ เพราะว่าร้านของกินไม่ค่อยมี เขามา เขามากันประมาณสี่ทุ่มกว่าๆแต่ว่า เรามาไวเกิน
อุ้ยเธอฉันรู้สึกว่าฉันกลิ่นไม่กลิ่นตัวเพราะว่าฉันยังทำงานมาฉันยังไม่ได้อาบน้ำเลยอ่ะจะมีน้ำหอมบ้างปะ
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวฉันขอดูก่อน เหมือนฉันจะมีน้ำหอมว้ายแล้วหน้าอ้วนมากไม่ฟังเสียใจ แล้วหาเจอ อ๋อฉันจำได้ว่าฉันหยิบแล้ว ไม่ใช่จะรอแป๊บนึงนะ ไม่เจอ น้อง คือกระเป๋ากว้างมากอีดอก เจอแล้ว
อุ้ยนี่ไงมีน้ำหอมด้วย
ฉันชอบกลิ่นนี้มาก เพราะว่าฉันซื้อมาสามร้อยเก้าสิบบาท
ขวดเท่านี้
สิบมิลลิลิตรอืม
แต่มันหอมใช่ไหม
ใช่มันหอมเนี่ยฉันใช้ขวดที่สองแล้วอ่ะเธอเรา ฉันให้ดม ให้เราฉีดฉีดอะไร
กลิ่นหอมมาก
หอมจริง มันทนเวอร์
กลิ่นหอมมาก
เป็นไงฉันบอกเลย หอมจริงจิ๋วแต่แจ๋วปะ
หอมจริงเลยจริงกบกลิ่นน้ำจิ้มแจ่วได้หมดเลยทุกคนมาดูตลาด
ความลับนางฟ้าเวอร์ไปแอบกินจิ้มแจ่วมาตอนไหน
คือมัน feel แบบว่ามาดูตลาดไงมันมีแบบ มันมีทั้งควันอะไรแบบเยอะแยะมากมายเพราะตอนแรกรู้สึกว่าเหม็นตัวเองมากพอได้กินน้ำหอมมาโอ้รู้สึกว่าเฮ้ยกลิ่นดีสมราคาอยู่
เลิศ
นี่ไง
เราน่าจะปิดคลิปกันนั่นแหละ